สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ บรรยากาศบรรยากาศอยู่ป่าอ้อยเด้อจ้ะกำลังกินข้าวอยู่ บรรยากาศอยู่ป่าอ้อยจ้า นะคะกำลังนั่งกินข้าวอยู่ <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ กินข้าวอยู่จ้า มื้อนี้ก็มีลมจ้ะแดดแดดแต่ว่าก็ลมอยู่ มาเลยจ้ามากินข้าวด้วยจ้ะ แล้วก็กับข้าว ข้าวกับส้มผักด้วยจ้า นี่ค่ะบรรยากาศอยู่ไร่อ้อย มื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่ไร่อ้อยนะจ้า สวัสดีนะคะ มาทักทายกันได้นะคะ ค่ะ มา มาป่าอ้อยก็บ่ได้ตัดอ้อยดอกจ้า มือเป็นแผลอยู่ ค่ะ สวัสดีจ้า เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็อยู่ป่าอ้อย นะคะ บรรยากาศ แดดอยู่จ้า มื้อนี้ก็อากาศร้อน สวัสดีจ้า นี่ก็นั่งกินข้าวอยู่เด้อจ้า อันนี้ก็แดดแดดมาตัดอ้อย แต่ว่าก็บ่ได้ตัดดอกจ้า มือเป็นแผลอยู่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ้า กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า บ้านน้อยน้อยที่ทันได้ประสบความสำเร็จอยู่ ค่ะพี่น้องให้กำลังใจอยู่เด้อจ้า มาเด้อจ้า เข้ามาทักทายกันแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า อย่าบอกลูกอย่าบอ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 ก กินข้าวก็แซ่บแซ่บอยู่จ้า กินแล้วก็นั่งเซามีแรงเทิงกินเทิงเว้าเนาะจ้ะเนาะ มันจะได้เพลิดเพลินไปแก้เมื่อยไปพร้อม มื้อนี้ก็แดดแดดเนาะจ้ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจมื้อนี้นะจ้ะ จะเป็นหน้าไลฟ์สดก็ดีหรือเบื้องหลัง ตอนไลฟ์สดก็ดีนะจ๊ะเนาะ รู้จ้ะลูกชายก็ยืนบังกล้องอยู่ เจ้ากล้วยอย่าบอก อย่าบอก เจ้ากล้วยอย่าบอก สวัสดีจ้า มาทักทายกันเด้อจ้า
ครับ
ให้มันได้ชั่วโมง
โอ้ไปกินข้าวเยี่ยมต่อได้ว่าน้อยมันเนาะ
หิว กินอิ่มไหมก็พักผ่อนก็
มันเกี่ยวตกน้อย เปล่าเกี่ยวตัดแล้วไปแรงงาน แรงปักคำมาเกี่ยว แกเขาบอกแก
นี่ไลฟ์สดให้มันได้ชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้ของใน YouTube เมื่อวานก็ไลฟ์ไปอยู่พู้นไลฟ์ตั้งสองร้อยกว่าทันได้ได้ไลฟ์สดทันทันได้ผ่าน นะจ้า เพราะว่าเราบ่ได้เผา เวลาเราตัดอ้อยแล้วเราสิบ่ได้เอาไฟเผาอั่นใบอ้อยนะจ้า เก็บขยะไปทิ้งด้วยนะจ๊ะ แล้ว เจ้าสิไปทางใด ไป ใส่ถาด สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ลมเย็นเย็นจ้ะ เอากับข้าวมาส่งตัดอ้อยจ้า มื้อนี้จ้ะ กินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นก็พากันไปตัดอ้อยนะจ้ะ แล้วก็มื้อนี้ก็ลมลม แล้วก็อ้อยที่บ่ทันได้แก่แล้วจ้ะ ท่ารถอยู่จ้ะ ลมก็เย็นเย็น สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นี่ก็อยู่ป่าอ้อยค่ะ เสียงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เอากับข้าวมาให้เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นพากันตัดอ้อยแล้วก็ลงนะคะ ตัดอ้อยแล้วจ้ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ตัดอ้อย ขอบคุณนะจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็บรรยากาศป่าอ้อยพี่น้องลมเย็นเย็นแต่ว่าก็แดดแดดจ้า นะคะบรรยากาศ เอากับข้าวมาส่งคนตัดอ้อยจ้า สวัสดีจ้า ลมแฮง ตัดอ้อยก็บ่ได้นะจ้ะเป็นแผลมือเป็นแผล หยุดงานเป็น อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะที่มารับชม ทักทายกันได้เลยจ้ะ ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปตัดอ้อยต่อ ค่ะ บรรยากาศที่ป่าอ้อย สวัสดีนะคะ พรุ่งนี้ก็จะไปทำงานแล้วจ้าหยุดงานเป็นอาทิตย์แล้วมือเป็นแผล ตัดอ้อย ล้มใส่มีดเย็บสี่เข็มพี่น้องเย็บแต่วันอาทิตย์ ได้อาทิตย์หนึ่งตัดไหมมื้อเช้านี้จ้า พรุ่งนี้ก็จะไปทำงานจ้า บ่รู้ว่าสิ หัวหน้าสิให้เฮ็ดบ่เบิ่ง เอาแผลไปให้หัวหน้าเบิ่งก่อนนะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศอยู่ป่าอ้อย รอบๆก็สิเป็นทุ่งนาเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ ลมเย็นเย็น ค่ะ เย็นดีดีจ้ะ จ้า สวัสดีจ้า กล้องบ่ค่อยชัดพี่น้อง สวัสดีจ้า หมดเลย น้ำแข็งยังอยู่แต่แนวใส่ นี่เด้อเอา ใส่แก้ว อิหยัง กาก็สิฮ้องจั่งซั้น เอ้ย อ่านจั่งเป็นหมดหลายให้ มันคือห้องซั่น เด้ โอ้ย บักอันนั้นมาแล้ว นำพ่อมันแล้ว บักหมอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อากาศเย็นเย็นจ้ะ แต่ว่าแดดแดด กินข้าวอิ่มแล้วก็เห็นกับเขาเจ้าก็ลงไปตัดอ้อยต่อนะจ้ะ ตัดบ่ได้มือเป็นแผลก็ได้ไปหาหมอ มื้อนี้ก็ไปตัดไหมมาเนาะจ้ะเนาะ จ้า มื้อนี้ก็บ่ได้ไลฟ์โดนนะจ้า อย่าลืมนะจ้ากดไลก์กดแชร์กดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนาแหน่เด้อจ้ะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะจ้ะเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า